อันนี้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้ทำกระถางธูปนะครับผม ทั้งหมด4กระถางแล้วนะครับ ก็สามารถปักได้จุกๆเลยนะครับ ใครมาทีหลังนะครับผมให้ดูเพื่อนนะครับ ผมว่าเขาปักธูปตรงไหนวางดอกไม้ตรงไหนก็ตรงนั้นนะครับ อย่ามาปัก ธูปตรงพื้นแล้วนะครับ ไม่ให้แล้วนะครับ ผม เพราะว่าเก็บไม่ไหวนะครับ มันต้องเก็บทุกวันนะครับ ผม มันสกปรกนะครับ เราก็เริ่มพัฒนานะครับ อันนี้ก็เป็น4กระถางพอดีวันนี้ผมซื้อมาเพิ่ม3เป็น4นะครับ ก็จะทุกคนจะได้สะดวกสบายนะ ไม่ต้องมานั่งพื้นนะครับผม นะครับ ปากพื้นบางทีมันลื่นนะ เดินมานี่ลื่นไหลตกน้ำได้นะ งั้นแล้วก็ทำสิ่งดีๆให้ครับผม สะดวกสบาย นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ไปนะครับผม เรียบร้อยครบนะครับผมครบแล้ว ดีใจมากที่ครบแล้วนะครับ